กลับมาอีกครั้งนะครับ 1 ปีมีเพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ น้ำผึ้งป่าภูพาน น้ำผึ้งเดือน 5 นะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับ คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือน 5 ปรับสมดุลร่างกาย มีแร่ธาตุต่างๆ เช่นฟอสฟอรัส แคลเซียม เกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับ รวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอ บำรุงเลือดนะครับ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง อายุยืนยาวนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน 700 มิลลิลิตร 3 ขวดนะครับ เพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง แถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับ ราคา 150 บาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลก เพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับ สะอาดปลอดภัย มาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับ และให้รสชาติเหมือนเดิม สามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพ ทั้งเครื่องดื่ม อาหารคาว อาหารหวาน ทานง่าย รสชาติอร่อย ไม่เหม็นเขียว โปรตีนสูง โรยหน้าสลัด โจ๊ก ซูชิ แซนด์วิช โคสลอ energy bar เบเกอรี่ พิซซ่า แกงผำ ไข่เจียว ยำไข่ผำนะครับ หรือน้ำปั่นสุขภาพ สนใจนะครับ สั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ 0818150766 คุณ 1 นะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek 5.0 จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ มาณที่นี้ จีนนะครับยังมุ่งมั่นนะครับที่จะเล่นบทนะครับเป็นผู้นำโลกนะที่เดินแนวทางสันติภาพนะครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับจีนก็เตรียมส่งนะครับทูตพิเศษไปที่ยูเครน รัสเซียนะครับแล้วก็ บางประเทศนะครับในยุโรปนะครับอย่างโปแลนด์ฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมันนะครับโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยนะครับก็พยายามนะที่จะเขาเรียกว่าสร้างภาพแล้วกันนะว่า เป็นผู้ที่เป็นผู้นำนะในการรักษาสันติภาพโลกนะครับก็ต้องบอกว่านี้เป็นเส้นทางที่จีนยังคงมุ่งมั่นนะครับที่จะเล่นบทบาทนี้นะในขณะที่เราจะเห็นว่าความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนและชาติทางตะวันตกเนี่ยนะครับก็ ยังมีมากอยู่นะยังเขาเรียกว่า รุนแรงอยู่นะยังไม่สงบง่ายๆนะครับทูตพิเศษท่านนี้นะครับชื่อว่าหลี่ฮุยนะซึ่งเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับเพราะว่าเคยอยู่นะในประเทศรัสเซียนะเป็นทูตนะประจำนะประเทศรัสเซียมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นในประเด็นของสงครามในยูเครนเนี่ยนะจีนก็พยายามนะจะเล่นบทบาทนะที่ไม่ส่งเสริมให้การสู้รบยืดเยื้อบานปลายออกไปนะครับโดยส่งทูตพิเศษที่ชื่อว่าหลี่ฮุยนี่แหละครับ นะไปเยี่ยมเยือนนะทั้งยูเครนทั้งรัสเซียทั้งโปแลนด์ฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมันนะครับเพื่อจะแสวงหานะเขาเรียกว่าทางออกทางการเมืองนะท่ามกลางความขัดแย้งนี่นะครับ โดยหลี่ฮุยนี่นะครับเป็น เจ้าหน้าที่ในระดับสูงมากเลยนะครับนะซึ่ง จะเดินทางนะ ไปยูเครนนะเป็นครั้งแรกนะครับนับตั้งแต่มีการ บุกนะครับจากรัสเซียเข้าไปในยูเครนนะครับ นะโดยจีนเนี่ยนะส่งผู้แทนนะระดับสูงนะครับที่ชื่อว่าหลี่ฮุยเนี่ยนะครับ นะก็เยือนหลายประเทศเลยครับเพราะว่าก็คงจะไปพูดง่ายๆคือนะครับก็คือการแสดงบทบาทนะว่าจีนเนี่ยรับฟังนะฟังถึงที่มาที่ไปความต้องการต่างๆไม่ว่าจะเป็นยูเครนรัสเซียโปแลนด์นะฝรั่งเศสเยอรมันด้วยนะครับนะก็ทัวร์ยุโรปนั่นเองอาจจะไปถึงนะแถวแถวตะวันออกกลางด้วยหรือเปล่านะเพราะฉะนั้น ก็บอกว่าจีนเนี่ยนะครับเป็นชาติเพียงไม่กี่ชาตินะครับที่ส่งนะผู้แทนทางการทูตเนี่ยไปทั้งสองฝั่งสองฟากเลยนะของความขัดแย้งนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นยูเครนแล้วก็รัสเซียในขณะที่ตะวันตกอ่ะก็ไปที่เดียวก็คือไปยูเครนอย่างเดียวไปเคียฟอย่างเดียวนะครับแต่จีนก็ส่งไปทั้งสองฝั่งนะเพราะเล่นบท เขาเรียกว่าผู้รักษาสันติภาพโลกนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่จีนพยายามนะมุ่งมั่นอยู่นะเป็นผู้นำโลกนะที่เดินแนวทางสันติภาพก็พยายามจะแสดงบทบาทนี่แหละครับ นะจึง ส่งทูตไปนะให้เห็นนะครับว่าเยี่ยมเยือนทั้งฝั่งยูเครนด้วยทั้งภาคฝั่งรัสเซียด้วยนะครับเราไปถึงตะวันออกกลางด้วยนะอันนี้คือตามหัวข้อข่าวนะครับที่พาดมานะแต่ต้องดูนะครับว่าจริงๆแล้วตะวันตกเนี่ยเป็นอย่างไรนะต้องวิเคราะห์ทางฝากฝั่งตะวันตกด้วยนะว่าการที่จีนเล่นบทบาทอย่างนี้นะครับจะได้รับการยอมรับหรือไม่นะรวมถึงความจริงใจที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนและพันธมิตรตะวันตกนะครับว่าต่างฝ่ายต่างมีความจริงใจหรือไม่นะในการแก้ไขปัญหาด้วยวิถีทางสันติภาพนะครับ ซึ่งจีนก็พยายามจะเป็นตัวกลางในการเจรจาสร้างเงื่อนไขให้มีการพูดคุยเจรจาสันติภาพนะครับในขณะที่ทางตะวันตกก็เติมอาวุธเข้ามาช่วยยูเครนทางรัสเซียก็ผลิตอาวุธใหม่ๆนะเข้าไปเสริมนะครับ แต่จีนก็พยายามจะสร้างบทบาทนะผู้นำโลกในแนวทางนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ